สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ หมอดูมติตี้เจาะดวงเมืองประเทศไทยปี 67 เตือน3ภัยธรรมชาติ มดดำป้าตือยังขนลุก รายการแฉได้เชิญหมอดูมติตี้ทายาทหมอดูอีทีหมอดูตาทิพย์ระดับโลกจากเมียนมา ที่ความโด่งดังความแม่นค่าดูหลักล้านซึ่งมีคนไทยไปหากันเยอะมากเพราะถ่ายแม่นจนขนลุกเหมือนตาเห็นนอกจากเล่าเรื่องหมอดูอีทีพี่สาวที่อยู่ด้วยกันมาตลอดกับพี่สาว35ปี แม้หมอดูอีทีเสียชีวิตไป6ปี แต่2ปีก่อนที่พี่สาวจะเสียชีวิตมติตี้ก็ดูได้เหมือนหมอดูอีทีถ่ายทอดได้หมดแล้ว เวลาทำนายพี่สาวก็จะอยู่กับน้องสาวพี่สาวถึงจะทำนายได้ตอนนี้ก็เหมือนพี่สาวอยู่ด้วยตลอดเวลาเจ้าตัวสัมผัสได้พี่สาวยังอยู่ด้วย ซึ่งความแม่นของหมอดูมติตี้ที่ทำแม้กระทั่งมดดำคชาภาพิธีกรและป้าตือที่มาร่วมงานรายการด้วยก็เจอกับตัวเองมาแล้ว รู้ไปถึงคนขับรถคนที่อยู่ด้วยตลอดเวลาเขียนชื่อให้ตรงๆอย่างล่าสุดไฮโซหลุยนักธุรกิจหญิงตระกูลดัง เตชะอุบล นักลงทุนตลาดหุ้นไทยมาออกรายการด้วยโดยเจอกับตัวหมอดูตาทิพย์ถามแค่ว่าจะปิดดีลจบไหมหมอดูมติตี้บอกว่าจบแถมเขียนชื่อให้ด้วยว่าจะจบกับใคร ด้านป้าตือเล่าว่าตามไปดูได้เลขธนบัตรมาขออะไรให้ขอจากธนบัตรนี้โทรหาหลุยกำลังจะปิดดีล ก็พูดกับธนบัตรอยู่ที่ปากให้หลุยน่ะปิดดีลให้สมหวังหลุยปิดดีลได้ตอนนั้นเลย เขาโทรมาปิดดีลพอดีเลย ทั้งนี้ป้าตือและหลุยยอมรับว่าตกใจ Amazing มาก บอกได้ทุกคนทุกอย่างบอกความลับที่ทั้งคู่ไม่เคยบอกใครเขาบอกได้หมด ขณะที่หมอดูมติตี้เปิดเผยว่ารู้จากการได้ยินเห็นรูปมีคนมากระซิบหมอดูอีทีพี่สาวบอกมาพี่สาวยังมาหา ด้วยพระที่วัดที่ครอบครัวศรัทธาพบว่ามีพญานาคมาที่วัดถามถึงรู้ว่า สุยสุยวินหรือหมอดูอีที ไปเกิดเป็นพญานาคชื่อ นาคาปริตะ วันหนึ่งสวดมนต์อยู่พี่ก็มาในร่างของพญานาคให้รับทำงานต่อจากพี่สาว นอกจากนี้หมอดูมติตี้ได้ทำนายปี 2567 ของประเทศไทยไว้อีกด้วยว่า หลังเมษายนปี
2567 เศรษฐกิจทำมือพุ่งขึ้น เจริญรุ่งเรือง ทุกคนแฮปปี้ 3-5 ปี แต่มีปัญหาต้องระวังก็คือ เดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมถึงสิงหาคม ให้ระวังน้ำท่วมกรุงเทพ และ ทุกที่ 2 ใน 3 ของประเทศ แผ่นดินไหวแรงสุด 5.8 ริกเตอร์ ทางใต้ของไทย อาจจะเกิดจากที่อินโด ไทยก็จะมีแผ่นดินไหว 5.8 ริกเตอร์ กรุงเทพก็ได้รับผลกระทบ พายุรุนแรง ทั้ง 3 อย่างที่เกิดขึ้นคือ น้ำท่วมแผ่นดินไหวและพายุ แต่ทุกคนมีความสุขเพราะเศรษฐกิจดี ให้ไปขอพรกับภูเขาทองวัดสะเกษหรือไปภูเขาไฟฟูจิ ญี่ปุ่น จะป้องกัน3สิ่งนี้ให้พ้นภัย คนไทยรวมใจกันไปขอพรช่วงปีใหม่ไทย ปีใหม่จีน ปีใหม่ฝรั่ง สิ่งที่พูดไปน่ะจะเบาบางลง สามารถช่วยได้ สินแสเข่ง ทำนายดวงเมืองปี 2567 ชี้ปีแห่งมังกรไฟ สถานการณ์บ้านเมืองขัดแย้ง รุนแรง อาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่อง หรือสินแสเข่ง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์ และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ทำนายดวงเมืองปี 2567 ว่า ในปี 2567 เป็นปีแห่งมังกรไฟบรรลัยกันอาละวาด ถล่มดวงเมือง ในปี 2567 นี้ จึงต้องเตือนให้ระมัดระวังสถานการณ์ ไม่น่าไว้วางใจ ในปีปะทะระหว่างดวงเมือง 21 เมษายน 2325 ปีขาน ธาตุน้ำกับปี 2567 ปีมังกรไฟบรรลัยกัน ในสิ่งที่จะก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้ง รุนแรงของสถานการณ์บ้านเมือง องค์กรราชการ วงการสงฆ์ศาสนา วงการบันเทิง เศรษฐกิจ การเงิน การธนาคาร การประกันล่มสลาย ปะทุความรุนแรง สร้างความแตกแยก วงการการเมืองที่จะเกิดขึ้น รวมทั้งเหตุให้เกิดคดีความ ซึ่งถึงแม้ว่าปีนี้จะไม่ใช่ปีชง หรือปีที่ปะทะ แต่เป็นปีที่มีผลกระทบที่จะสร้างความรุนแรง สร้างความโกลาหล สร้างความไม่ไว้วางใจ ให้เกิดความแตกแยก ปี 2567 เป็นปีที่ยังคงเป็นมรสุมสำหรับประเทศไทย ซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2566 ต่อเนื่อง ปีพ.ศ. 2567 และปีของดวงเมืองก็คือ 21 เมษายน 2325 เวลา 6:54 น.ปัญหาต่างฝ่ายต่างใหญ่ไม่ยอมกัน บ้านเมืองก็วินาศ ที่จะก่อให้เกิด การปะทะเกิดขึ้น สาเหตุเพราะต่างฝ่ายต่างแย่งความเป็นใหญ่ ทั้งพรรคการเมืองและองค์กรที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอสุรกาย วิญญาณชั่วร้าย ซาตานร้าย ไม่ว่าจะเป็นปีขานของปี 2325 และปีมะโรงของปี 2567 ตัวการก่อให้เกิดปัญหาทางด้านของความขัดแย้งทางด้านการเมืองงานราชการก่อให้เกิดการปะทะเกิดขึ้นระหว่างประชาชนปัญหาความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นทั้งภายในประเทศและต่างประเทศสารพัดเหตุความคืบหน้าโหรฟองสนานเปิดดวงลีลาเคราะห์ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินตอนที่2โหรฟองสนานจมรจันทร์เปิดดวงลีลาเคราะห์ตำแหน่งนายกตอนที่2ระบุแม่หมอสมัครเล่นตอนที่534โดยโหรฟองสนานจมรจันทร์ลีลาเคราะห์ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ขณะที่ดวงเมืองพระเสาจรวงเล็บ7จะเขย่าใหญ่รัฐบาลพรรคร่วมนโยบายรัฐบาลระหว่าง 19 มิถุนายนถึง 1 ธันวาคม 2567 ตามที่ได้ทำนายไว้แล้ว ตอนนี้มาดูกันถึงลีลาเคราะห์และเกณฑ์ที่จะช่วยคานในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีว่าจะเป็นอย่างไร และกระทบความเป็นนายก พระยาของท่านหรือไม่ ซึ่งขอสรุปเบื้องต้นง่ายๆคือตลอดระยะเวลา1ปีตั้งแต่วันเกิดที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นต้นมาแล้วจะกินเวลายาว1ปีถึง 15 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของท่านมีแนวโน้ม คลอนแคลนไร้เสถียรภาพต้องพบกับการบั่นทอนเป็นระยะระยะด้วยหลักโหรดังนี้ กไก่ตั้งแต่วันเกิดที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2568 อายุเจ้าชะตาย่าง 63 ปีทักษาจรตกภูมิเสาวงเล็บ 7 มีคำทำนายเรื่องใหญ่ในชีวิตที่เกิดใน1ปีนี้ตามลิขิตทักษาพยากรณ์ นิพนธ์ด้วยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรีว่า ตกหรดีโสราเกรงพยาภัยหลักหลาก ประหยัดปากจงหนักเสียของรักใหญ่ยุ่ง เพราะเพื่อนฝูงมูลนาย ทรัพย์เสียหายหลายด้านอย่าเข้าบ้านผิดเวลา หินลาภาจักได้สรุปคือ ให้ระมัดระวังคำพูดซึ่งทางโหรหมายถึงพระพุทธน่าจะรวมถึงเอกสารหนังสือลายเซ็นด้วยเพราะมีโอกาสเสียของรักชิ้นใหญ่อันเนื่องจากเพื่อนฝูงหรือ พวกเจ้ามูลนายเพ่งเล็งไปที่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นของรักชิ้นใหญ่มีโอกาสจะกระทบกระเทือนจากกลุ่มมูลนายคือสมาชิกวุฒิสภา 40 คนที่ยื่นเรื่องให้กับศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของท่านจากการลงนามวงเล็บลายเซ็นสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนี่เป็นตุ๊กตาตัวแรกที่ตั้งไว้